การเปลี่ยนแปลงที่เร็วที่สุดในโลกไม่ใช่เทคโนโลยี แต่คือความคาดหวังของผู้เรียน ประโยคนี้อาจฟังดูแปลกในห้องประชุมผู้บริหาร แต่สำหรับผม นี่คือจุดตั้งต้นของทุกบทเรียนในศตวรรษที่ 21
ใช่เลยครับอาจารย์ เพราะโลกตอนนี้ไม่เปลี่ยนแค่เร็ว แต่มันเปลี่ยนพร้อมกันทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี แล้วถามหน่อยครับ โรงเรียนจะอยู่เฉยๆได้ยังไง
บทนี้ของตำราเราใช้คำว่าพลวัตโลก Global Dynamics เพื่อชี้ให้เห็นว่าการบริหารการศึกษาในวันนี้ต้องไม่ใช่การจัดการภายในโรงเรียนเท่านั้น แต่คือการบริหารร่วมกับโลกภายนอกอย่างลึกซึ้ง
ผมจำได้ว่าเรายกตัวอย่างไว้ 5 ด้านใช่ไหมครับ ให้ผมลองทวนให้นักศึกษาฟัง ด้านเทคโนโลยี AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่คือโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของการศึกษา ด้านประชากร โรงเรียนต้องรองรับผู้เรียนทุกวัย ไม่ใช่แค่เด็กวัยเรียน ด้านเศรษฐกิจ โรงเรียนต้องเตรียมเด็กให้พร้อมกับงานที่ยังไม่เกิด ด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ โรงเรียนต้องยืดหยุ่น รับมือกับโลกที่เปลี่ยนเร็วทั้งโรคระบาด ภัยพิบัติ และโลกร้อน ด้านจริยธรรมและค่านิยม เด็กรุ่นใหม่ถามเรื่องความยุติธรรมของอัลกอริทึมก่อนถามสูตรคูณครับ
แล้วนี่คือบทใหม่ของการเป็นผู้นำการศึกษา เราต้องเป็นทั้งนักบริหารและนักออกแบบโลกใบใหม่ ที่กล้าสร้างระบบเพื่อรองรับอนาคต จะใช้เทคโนโลยีให้ work ต้องเข้าใจโลกก่อน ไม่ใช่แค่กดปุ่มได้ แล้วที่สำคัญ อย่าลืมว่าโลกไม่ได้รอให้เราทำแผน 3 ปีเสร็จก่อนนะครับ จริงที่สุดครับ เพราะโลกวันนี้ไม่เดินเป็นเส้นตรง แต่หมุนแบบไร้พรมแดน และผู้บริหารที่ยึดแต่แผนเดิม อาจกำลังหลุดจากวงโคจรแห่งการเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัว พร้อมกัน
แล้วเจอกันในหัวข้อ 1.3 ครับ การเปลี่ยนผ่านของบทบาทผู้นำจากผู้จัดการสู่ผู้ออกแบบระบบ